สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็น Pick a Deck อีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ใช่สายมูแล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็เป็นคนโสดที่กำลังแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ คนคนนั้นเขาชอบคนอย่างไรนะ มาเลือกไพ่ให้กับกองที่1ก่อนสมมติอ่านจะเลือกไพ่ออกมาทั้งหมด4ใบเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้กองที่2นะคะ มาดูว่าคนคนนั้นที่เพื่อนๆแอบชอบอยู่เนี่ย เขาอะชอบคนแบบไหนนะคะ ต่อไปกองที่3ก็จะเลือกอีก4ใบเหมือนเดิมนะคะไพ่4ใบค่ะ เพื่อนๆสามารถอธิษฐานถามแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยกองที่1กองที่2กองที่3นะคะว่าใครคนนั้นที่ฉันแอบชอบอยู่แล้วก็นึกถึงหน้าเขาด้วยเขาชอบคนแบบไหนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กองที่1ก่อนนะคะคนที่เลือกกองที่1ค่ะใครคนนั้นที่เพื่อนๆแอบชอบอยู่เขาชอบคนแบบไหน โอ้ราชินีเหรียญอัศวินถ้วยไพ่สังฆราชก็มาไพ่สี่เหรียญเขาชอบผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ดูสุขุมรอบคอบพูดน้อยมีเหตุผล แล้วก็รู้จักมัธยัสถ์อดออมไม่ฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตแบบพอเพียงสบายๆจิตใจดีมีเมตตาสุขุมนุ่มลึกอะดูใจเย็นดูใจดีชอบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะดูมีเหตุผลรับฟังเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นคุณค่าของเงินแล้วก็รักครอบครัวด้วยนะคะถ้าถามว่าจะต้องมีรูปร่างอย่างไรผู้อ่านมองว่าเขาไม่ได้ฟิกซ์ตรงที่รูปร่างหน้าตาเท่าไหร่นะคะไพ่สีใบนี้ให้ความรู้สึกเน้นไปที่ลักษณะนิสัยแล้วก็จิตใจมากกว่าถ้าจะให้ระบุบอกไปเลยแม่หมอรูปร่างอย่างไรก็ต้องบอกว่ารูปร่างสมส่วนนะคะรูปร่างสมส่วนพอดีพองามเนี่ยแหละไม่ต้องเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะ ผิวพรรณก็สองสีขาว ต่อไปกองที่2นะคะกองนี้เขาคนนั้นที่เพื่อนๆแอบชอบเขาชอบคนแบบไหน ไพ่ห้าไม้คืออะไรอ่ะเขาชอบคนทำงานเก่งชอบคนคุยเก่งชอบคนประเล้าประโลมอะไรอ่ะชอบคนที่เอาอกเอาใจพูดจาหวานหวานหรือโรแมนติกสักหน่อยนึงเพราะว่าเขาเป็นคนขี้หงุดหงิดหรือใจร้อนนะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปเป็นแฟนเขาอ่ะจะต้องใจเย็นแล้วก็จะต้องรู้จักแบบว่าเอาอกเอาใจเก่งพูดจาหวานหวานเป็นแล้วก็ take care ดูแลดีเขาชอบคนที่ฉลาดในการแก้ปัญหาคล่องตัวฉะฉานทำงานเก่งฉลาดในการเข้าสังคมรูปร่างหน้าตาไม่ได้เน้นนะคะเน้นที่ เขาชอบคนเอาใจนะคะสำหรับกองที่2นะมาถึงกองที่3สุดท้ายนะคะท่านที่เลือกกองนี้ใครคนนั้นที่เพื่อนๆแอบชอบอยู่เขาชอบคนแบบไหนมาดูนะคะไพ่สี่ไม้ไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ของครอบครัวหรือความรับผิดชอบเขาชอบคนที่รักครอบครัวชอบคนที่ดูแลครอบครัวเป็นชอบคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานชอบคนขยันค่ะชอบคนขยันทำงานนะคะชอบคนที่โอ้โหชอบคนเก่งอะ ชอบคนเก่งชอบคนฉลาดปราดเปรียว มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทันสมัย แล้วก็มีความรับผิดชอบ รักครอบครัว ขยันทำมาหาเงินขยันทำงาน แล้วค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องรูปร่างหน่อยนะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ชอบคนหน้าตาดีรูปร่างดี ดูมีเสน่ห์ดูสวยดูหล่อนะคะ อันนี้คือลักษณะของบุคคลที่เขาชอบนะคะ เราก็มาลองเช็คดูว่าเรามีบุคลิกลักษณะตรงตามนี้หรือเปล่า ถ้าไปจีบเขานี่มันจะโอเคไหมทำนองนี้นะ ก็ดูสนุกสนุกขำๆนะคะอันนี้สำหรับสายโสดนะ สายโสดที่ไปแอบชอบหรือว่าแอบปลื้มใครอยู่นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะขออ่านต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าหากว่ามีคำทำนายที่มันอาจจะไม่ตรง หรืออาจจะไม่โดนใจเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะและคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ